เป็นนักท่องเที่ยวต้องระวังอันตรายอย่างไรบ้างคะ
ก็ส่วนตัวจะทำให้เป็นนิสัยมากกว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยของมีค่าต่างๆที่ชิ้นเล็กๆอย่างเช่นพวกบัตรต่างๆที่เราไม่ได้ควักออกมาบ่อยๆเราก็จะซ่อนไว้ที่ลึกที่สุดเลยคืออ๊อฟจะเอาไปด้วยนะอ๊อฟจะไม่ได้เอาไว้ที่ห้องเราก็จะซ่อนไว้ที่ลึกที่สุดของกระเป๋าแล้วก็พอเข้าที่คนพลุกพล่านเราก็จะเอาไว้ข้างหน้าคือที่ระวังที่มากที่สุดก็คือการล้วงพวกเราก็ไม่ได้แต่งตัวหรูหราอยู่แล้วฉะนั้นก็ไม่ค่อยได้เป็นเป้าหมายเท่าไหร่
เรื่องทำร้ายร่างกายเรายังไม่เคยเจอแล้วก็ไม่อยากเจอนะเราสะเพร่าเองมากกว่าการที่เราประมาทที่จะถือของมีค่าให้น้อยที่สุดต่อให้เราลืมโดนขโมยเราก็โดนไปแค่นิดนึงสิ่งที่มีค่าที่สุดของจี้ที่จี้จะต้องรักษาอย่างเดียวก็คือโทรศัพท์ซึ่งจี้จะต้องถือไว้ตลอดเพราะจี้ต้องถ่ายวิดีโอไง
อ่า โทรศัพท์เราก็มีสายคล้องนะเนี่ย
บัตร Travel Card ไว้หลายๆใบทำบัตรเครดิตไว้หลายๆใบถ้ามันหายมันก็คือไปอยู่ใบเดียวไงแล้วเราก็จะมีใบอื่นใช้
ถ้าหา Travel Card ไม่ได้เพราะว่าทำไม่ทันก็บัตร ATM ปกตินี่แหละแต่ว่าเป็นบัตรเปล่าๆที่เราเติมเงินเข้าไปแค่ส่วนเดียวเท่านั้นแล้วก็ใช้จ่ายแล้วก็คือใช้อันนั้นคือเราก็ไม่ไปที่ที่มันเปลี่ยวแต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงอย่างหนึ่งคือถ้าคนมาชวนคุยซึ่งพวกเราตกลงกันไว้แล้วแต่บางทีก็เผลออยู่เหมือนกันถ้าใครมาชวนคุยก่อนเราก็จะไม่คุยกับเขาแล้วเราก็จะไล่ภาษาไทยใส่ไปเลยเราถามว่ามีเจ็บป่วยบ้างไหมนี่ไปนานแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดไปไม่นานก็ไม่ต้องกังวลหรอกมั้งแต่พวกเราอยู่ที่เป็นเดือนอ่ะป่วยตลอด
เจ็บป่วยที่ก็เจ็บป่วยทุกเดือนเลย อาหารเป็นพิษอ้วกก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านซื้อยาที่ร้านขายยา
ก็เคยติดโควิดที่ฮิราคิออนตอนที่ไปกรีซ
ก็ตระหนักแหละตระหนักเพื่อนๆอาจจะมองว่าอะไรไม่มีแผนสำรองเลยเหรอจะต้องทำยังไง
อืม
ก็จริงอ่ะก็ยอมรับว่าไม่มีแผนอ่ะก็เดี๋ยวจะคิดแผนแล้วกัน
มัน แต่กลัวเกินไปก็ไม่ดีหรอกมีแผนมากก็เครียดนะ
เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลในต่างประเทศไหมไม่เคยแล้วก็สาธุว่าอย่าเคยเลย <laughs> อาจจะมองพวกเราแบบว่าโอ้โหเก่งจังเลยจริงๆแล้วพวกเราโชคดีถ้ามันเกิดอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันก็ต้องทำใจแล้วก็แก้ไขไปตามสถานการณ์อ่ะมันเหมือนเป็นภาคบังคับที่เราจะคิดได้นะตอนนั้นอย่างเงี้ย
อืม ก็ ถ้านานๆไปทีอย่างเช่นพวกเราก่อนโควิดเนี่ยอาจจะมีเวลาให้คิดมากอันนี้ไม่มีเวลาให้คิดเลยเพราะว่าเดินทางตลอด
เอาอย่างตอนที่อยู่มาเลฟันแตกเนี่ย
เคยแว่นหักต้องใส่แว่นสำรองซึ่งเป็นแว่นเก่าไปก่อนหาเปลี่ยนกรอบที่แอลเบเนียแล้วเขาก็ไม่มีใครรับเลย
เคยโดนขโมยเงินเป็นตีเป็นเงินไทยแล้วก็10,000 กว่าบาทปัญหามันมีแต่ว่าณตอนเวลานั้นน่ะเราก็เหมือนกับใช้พลังแฝงในการแก้ไขปัญหาณตอนนั้นแต่พอมองย้อนกลับไปแล้วเอามาเล่าเล่นๆขำๆแล้วเพื่อนๆก็จะอาจจะรู้สึกโอ้มันเก่งจังเลยเนอะเปล่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนน่ะมันมีพลังแฝงในตัวว่าพอมันเกิดปัญหาอะไรปุ๊บมันจะ
อืม
survive ของมันได้เองอ่ะแต่บางทีเราก็ต้องเล่นสายมูบ้างขอพรบ้าง
อืม พวกเราเดินป่าบ่อยก็จะขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาตลอด
โอ้ เราซื้อประกันอ๋อมันก็สบายใจระดับนึงปกติประกันนะเขาจะมีได้ถึงแค่90วันหรือ180วันใช่ป่ะเราไปเกิน180จะทำยังไงอ่ะก็ซื้อประกันของต่างประเทศถ้าใครกังวลนะ
อืม